สวัสดีครับน้องๆ เรายังอยู่ในส่วนที่สองนะครับของบทกำหนดโทษนะครับเกี่ยวกับ การกระทำความผิดที่เจ้าของพาหนะนะครับเป็นผู้กระทำความผิดนะ มาดูกันต่อเลยนะในส่วนที่สี่และข้อที่สี่นะครับ เป็นกรณีที่เจ้าของพาหนะเนี่ยหรือผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยครับไม่ยื่นรายการตามแบบนะครับและนะครับผ่านการตรวจ ของพนักงานเจ้าหน้าที่ณที่ณสถานที่นะภายใต้นะครับที่เนี่ยคือสถานที่นะครับภายใต้เงื่อนไขที่อธิบดีกำหนดนะครับ กรณีนี้เนี่ยอยู่ในมาตรา ยี่สิบหก วรรคหนึ่งนะและบทกำหนดโทษก็คือมาตรา หกสิบหก กรณีนี้นะครับก็คือการที่นะครับ พาหนะเนี่ยนะครับจะผ่านแดนนะครับก็จะต้องมีการ ผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยนะครับเจ้าของพาหนะหรือว่าผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยนะครับก็จะต้องยื่นรายการนะครับตามแบบนะก็จะมีแบบนะครับให้แจ้งนะครับว่า ทุกอะไรมามีคนกี่คนผ่านเข้ามาลักษณะประมาณนี้นะครับ จำคุกเนี่ยไม่เกินนะครับโทษก็คือจำคุกไม่เกินสองเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นะในกรณียี่ต๊อกเนี่ยนะครับ ถ้าผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับมอบตัวนะหรือมาตามหมายเรียกเนี่ยก็จะปรับไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทแต่ถ้าถูกจับกุมเองเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจพบเองเนี่ยครับปรับไม่ต่ำกว่า สี่พัน บาทแต่ยังไงก็แล้วแต่จะต้องปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับนั่นเอง ต่อเนื่องเลยนะดูข้อที่ห้านะครับ เป็นกรณีที่เจ้าของพาหนะเนี่ยหรือผู้ควบคุมนะครับ ผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยไม่ยื่นบัญชีคนโดยสารนะครับและบัญชีคนประจำพาหนะรวมถึงผู้ควบคุมพาหนะนะครับต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามแบบที่กำหนดในกฎกระทรวงและภายในเวลาด้วยนะที่อธิบดีหรือเจ้าพนักงานพนักงานเจ้าที่กำหนดในกรณีนี้เนี่ยที่จะเห็นได้บ่อยๆคือบัญชีคนโดยสารรวมถึงรายชื่อนะครับคนประจำ พาหนะหรือผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยกรณีพวกนี้จะเห็นกรณีที่เป็นขนส่งสาธารณะนั่นเองนะครับที่เห็นบ่อยๆจริงๆคืออะไร อากาศยานนะตามสนามบินเนี่ยต้องส่งให้ตม.ด้วยนะว่าจะมีใครเข้ามารายชื่อเข้ามาเพื่ออะไรให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบได้ก่อนว่าคนที่ซื้อตั๋วเครื่องบินมาเนี่ยที่จะบินมาเที่ยวบินเนี้ยนะครับ จะบินมาเนี่ย มีใครมาบ้างติดแบ็คลิสต์หรือเปล่านะเป็นบุคคลผู้มีหมายแดงของอินเตอร์โพลหรือเปล่าลักษณะแบบนี้นะครับก็จะได้ตรวจสอบได้ทันท่วงที นะครับ กรณีนี้นะครับอยู่ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับ อยู่ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็บทกำหนดโทษอยู่ในมาตรา หกสิบหก นั่นเองนะครับก็คือจำคุกไม่เกินสองเดือนนะปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาททั้งจำทั้งปรับนะครับกรณีผู้กระทำความผิดมามอบตัวหรือมาตามหมายเรียกเนี่ยนะครับ ปรับไม่ต่ำกว่า สองพัน บาท นะครับ ถ้าถูกจับกุมเนี่ยปรับไม่ต่ำกว่า สี่พัน บาท อันนี้ก็จะเป็นโทษเล็กๆน้อยๆแต่เนี้ย นะครับกรณีที่ขนส่งสาธารณะเนี่ยพวกเรือนะครับเรือโดยสารนะเรืออะไรเรือสำราญนะครับพวกเนี้ยนะครับที่เราจะเจอกันบ่อยๆแล้วก็อากาศยานเครื่องบินเนี่ยบ่อยสุดนะครับกรณีนี้ต้องแจ้งรายชื่อของคนโดยสารผู้ควบคุมยานพาหนะนะ แล้วก็ เนี่ยนะครับ บัญชีคนประจำพาหนะอย่างเช่นพวกแอร์โฮสเตสอะไรเงี้ยก็ต้องแจ้งด้วยนะครับลูกเรือเออนะครับ ดูกันต่อเนื่องเลยนะครับอยู่ในข้อที่หกแล้วนะครับเจ้าของพาหนะหรือผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยให้คนโดยสารนะหรือคนประจำพาหนะเนี่ยไปเสียจากพาหนะไปเสียจากพาหนะหรือสถานที่ที่จัดไว้โดยไม่รับอนุญาตนะครับจากพนักงานเจ้าหน้าที่ กรณีนี้เนี่ยนะครับเป็นกรณีของการที่อะไรเขาเรียกอะไร ลงระหว่างทางนั่นเองที่เราจะพบนะเครื่องบินคงไม่มีนะครับในกรณีแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรพวกเรืออย่างเงี้ยหรือว่าอะไร รถไฟ นะรถรถรถเอ่อเขาเรียกอะไร รถ โดยสารนะครับที่เดินทางระหว่างประเทศนะมันมีนะ เออมันมีด้วยนะครับที่เดินทางระหว่างประเทศพวกนี้นะแล้ววิ่งผ่าน นะครับ โอเคนะโทษก็คือจะอยู่ในมาตราหกสิบเจ็ดนะครับปรับไม่เกินเท่าไหร่ สองหมื่น บาทนะครับ หากผู้กระทำผิดมอบตัวนะครับหรือนะครับมาตามหมายเรียกนะครับก็จะปรับไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าถูกจับกุมเนี่ยก็จะปรับไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกรณีโทษเนี่ยเหมือนที่พี่บอกแล้วไม่ต้องไปท่องจำถึงขนาดนั้นกรณีนี้เนี่ยที่จะพบได้บ่อยๆเนี่ยเป็นยานพาหนะประเภทเรือ นะครับเป็นประเภทเรือ อืม ยานพาหนะประเภทเรือนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับดูกันต่อเนื่องเลยนะข้อที่เจ็ดนะครับกรณีที่เจ้าของพาหนะหรือผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยไม่ให้ความสะดวกไม่ให้ความสะดวกแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามคนเข้าเมืองคือไม่ให้ความสะดวกคือไงจะให้ขึ้นไปตรวจไปค้นนะครับดูเนี่ยนะครับมีโทษปรับด้วยนะปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะโทษก็จะเท่ากันเนี่ยกรณีเป็นมาตราหกสิบเจ็ดเช่นเดียวกัน นะครับ ขึ้นไปตรวจไปค้นเนี่ยไม่ให้เขาไม่ให้เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ขึ้นไปนะครับกรณีนี้มีความผิดด้วยมีโทษปรับด้วยนะครับ ในส่วนข้อที่แปดนะ อย่างรวดเร็วเลยนะครับกรณีที่เจ้าของพาหนะหรือผู้ควบคุมเนี่ยไม่แจ้งการเพิ่มหรือลด นะครับเพิ่มหรือลดนะหรือว่าเปลี่ยนคนประจำพาหนะที่เข้ามา ในหรือจะออกไปจากนอกราชอาณาจักรนะครับ หรือคนประจำพาหนะที่ไม่กลับนะครับออกไปนอกราชอาณาจักรต่อพนักงานเจ้าหน้าที่กรณีนี้เนี่ยที่เห็นบ่อยๆก็พวก เรือ เรือเดินสมุทรนะครับที่มันเดินทางหลังเรือสำราญด้วยนะเรือต่างๆนะ อากาศยานเครื่องบินนั่นเอง นะครับเพราะอะไรเขาจะมีลูกเรือนะเดินทางเข้ามาบางคนเนี่ยไม่กลับเข้าไปหรือว่ามีการเปลี่ยนตัวลูกเรือนะครับ กรณีนี้เนี่ยกรณีนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่แจ้งเนี่ย ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท นะครับ แล้วก็ถ้าผู้กระทำผิดมามอบตัวหรือมาตามหมายเรียกเนี่ยก็จะปรับไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทแต่ถ้าถูกจับกุมปรับไม่ต่ำกว่า แปดพัน บาทแต่อย่างไรก็แล้วแต่ ต้องไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดคือ หนึ่งหมื่น บาทปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในส่วนข้อที่เก้าแล้วนะครับข้อที่เก้าเนี่ยเป็นกรณีที่ เจ้าของพาหนะนะครับ เรายังอยู่ในหมวดที่สองอยู่นะเราอยู่ในกรณีที่ผู้กระทำความผิดเป็นอะไร พูดผิดไม่ได้อยู่ที่หมวดที่สองอยู่ในหมวดที่แปดเรื่องเกี่ยวกับการบทบทกำหนดโทษแต่อยู่ในส่วนที่สองในกรณีที่ เจ้าของพาหนะนะครับ หรือผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดนั่นเองนะกรณีข้อที่เก้าเนี่ยเป็นกรณีที่เจ้าของพาหนะหรือผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยไม่นำคนประจำพาหนะนะครับ ที่ไม่กลับออกไปเนี่ยและคนประจำพาหนะนั้นเนี่ย เป็นคนต่างด้าวเนี่ยไปมอบให้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับต้องมีหน้าที่ไป ไปรายไปรายงานตัวด้วยไปแจ้งด้วยว่าไม่กลับเข้าไปเนี่ยนะครับไม่กลับออกไปเนี่ย ถ้าไม่กระทำถ้ากระทำความผิดตามมาตรานี้นะครับมีโทษนะครับปรับเรียงรายตัวนะเขานับหัวนะครับปรับไม่เกินคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับปรับเจ้าของพาหนะหรือผู้ควบคุม ยานพาหนะ นั่นเอง นะถ้ามามอบตัวหรือมาตามหมายเรียกเนี่ยปรับไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท ถ้าถูกจับกุมเนี่ยปรับไม่ต่ำกว่า แปดพัน บาทนะครับ ต่อไปเป็นกรณีข้อที่สิบแล้วนะอย่างรวดเร็วเลยนะครับกรณีที่ เจ้าของพาหนะหรือผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยกระทำความผิดโดยยังไงมีคนโดยสารซึ่งเป็นคนต่างด้าวนะที่ไม่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารที่ใช้แทนหนังสือเดินทางอันถูกต้อง และ ยังสมบูรณ์นะครับ ยังสมบูรณ์อยู่หรือมีแต่ไม่ได้รับการตรวจลงตาจากสถานทูตหรือสถานกงสุลไทยในต่างประเทศหรือกระทรวงต่างประเทศ ข้อหานี้แหละ ที่เจอบ่อยที่สุดนะครับ มันจะคล้ายๆกับไอ้ข้อข้อหากรณีที่หนึ่งที่พี่บอกนะ ไอ้กรณีที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นอะไรมันเป็นกรณีที่ขับผ่านเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านช่องทางที่กำหนดไว้นั่นเองแล้วขนคนต่างด้าวเข้ามาภายในนั้นนะมีคนต่างด้าวนะไอ้ข้อสองอ่ะมันคือกรณีที่ขับแต่รถเข้ามาแต่ไม่มีคนต่างด้าวแต่ในกรณีเนี้ยข้อสิบเนี่ยที่พี่บอกเจอบ่อยคืออะไร มันเป็นกรณีที่คนต่างด้าวมันเข้ามาแล้วนะแล้วขนเนี่ยไปที่ต่างๆอย่างพูดง่ายๆคือขนจากชายแดนเข้ามาที่กรุงเทพมหานครหรือขนไปอ่าตามนิคมอุตสาหกรรมทางภาคตะวันออกอะไรเช่นเนี้ยนะครับ เนี่ยจะเป็นกรณีนี้นะครับที่ขนคนต่างด้าวที่ไม่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารสิทธิ์หรือ เข้า ประเทศมาโดยผิดกฎหมาย นั่นเองนะครับปรับเรียงตัวเช่นเดียวกันนะครับคนละไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับผู้กระทำผิดเนี่ยถ้าผู้กระทำผิดมามอบตัวตามหมายเรียกหรือหมาย หมาย มามอบตัวนะครับหรือมารายงานตัวตามหมายเรียกเนี่ยนะครับปรับไม่ต่ำกว่าคนละ หนึ่งหมื่น บาท นะครับถ้าถูกจับกุมนะครับปรับไม่ต่ำกว่าคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ต้องไม่เกินกว่า สองหมื่น บาท นะอันนี้เจอบ่อยที่สุดในกรณีความผิดของเจ้าของพาหนะหรือควบผู้ควบคุมพาหนะนะครับต่อเนื่องกันเลยนะเราอยู่กันในความผิดนะครับ ที่เจ้าของพาหนะหรือผู้ควบคุมพาหนะ เป็นผู้กระทำความผิดนะครับข้อสิบเอ็ดก็คือ นะครับไม่จัดการควบคุมคนต่างด้าวที่มีลักษณะต้องห้ามมิให้เข้ามาในราชอาณาจักรนะครับลักษณะต้องห้ามมิให้เข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ยเป็นกรณีตามมาตราอะไร มาตราสิบสองนะพี่ไม่ได้บอกให้เราไปจำมาตรานะแต่ให้เรา refer กลับไปดูได้ง่ายว่ามาตราสิบสองคืออะไรอ่ะสมมติเนี่ยเรากลับไปดูมาตราสิบสองเลย มาตราสิบสองปั๊บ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 ที่พี่นุกเขาบอกมีอะไรบ้างเนี่ยกรณีที่คนต่างด้าวเนี่ยมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้เนี่ยห้ามมิให้เข้ามาในราชอาณาจักรนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดมีสิบเอ็ดอัน นะครับ เนี่ย อันนี้พี่ได้พูดไปแล้วนะครับในคลิปต้นๆ นะครับเราย้อนกลับไปดูได้นะครับ โอเคกลับไปดูของเราต่อ นะครับในข้อสิบเอ็ดเนี่ย กรณีที่นะครับ เจ้าของพาหนะหรือผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยไม่จัดการนะครับควบคุมคนต่างด้าวที่มีลักษณะต้องห้ามมิให้เข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ยหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่า เป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามนะหรือว่าแค่สงสัยนะครับมีลักษณะ มีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยว่าเป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามมิให้เข้ามาในในราชอาณาจักรไว้ใน พาหนะนะครับหรือนะครับส่งตัวไปยังสถานที่ใดเพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่ควบคุมไว้ตรวจสอบหรือ ให้ส่งตัวกลับออกไปนอกราชอาณาจักร เนี่ยเป็นกรณีที่นะครับ กระทำความผิดนะครับว่า อ่า ไม่จัดการควบคุมนะครับ ซึ่งคนที่มีลักษณะต้องห้ามหรือนะเป็นผู้ที่ มีลักษณะต้องห้ามมิให้เข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ยมาอยู่ในอะไร พาหนะนะครับหรือนะครับทำการส่งตัวไปสถานที่ใดนะครับไม่ยอมทำส่งไปให้ เจ้าหน้าที่ควบคุมไว้ตรวจสอบนะครับหรือว่า ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งตัวออกไปราชอาณาจักรไม่พูดง่ายๆคือเหมือนคล้ายๆว่าไม่ให้ความร่วมมือนั่นเองคุณ คุณรู้อยู่แล้วอันนี้มันต้องมีมีเจตนาคือมีพฤติการว่ารู้ด้วยนะครับว่า คนเนี่ยนะครับ มีลักษณะต้องห้ามมิให้เข้ามาในราชอาณาจักรนะครับกรณีนี้เนี่ย มีโทษจำคุกนะไอ้กรณีข้อสิบเนี่ยเห็นไหมมีแต่โทษปรับอย่างเดียวนะปรับรายตัวนู่นนี่นั่นแต่กรณีนี้เนี่ยมันเป็นกรณีที่กระทบต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรนะจำคุกไม่เกินห้าปีนะค่อนข้างหนักนะปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท นะครับ อ่าข้อสิบสองนะครับเป็นกรณีสุดท้ายของความผิดของกรณีที่ เจ้าของพาหนะหรือผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดนะครับเป็นกรณีที่นะครับไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าที่ที่สั่งให้หยุดพาหนะหรือนำพาหนะไปยังที่ใดที่หนึ่งเพื่อทำการตรวจอันนี้ ข้อเนี้ยมันแยกเป็นกรณีเป็นสองกรณีนะครับก็คือสั่งให้หยุดนะครับตามด่านตรวจเนี่ยไม่หยุดคุณแหกด่านฝ่าด่านไปก็จะผิดในกรณีแรกนะครับส่วนส่วนหลังเนี่ยในกรณีที่สองเนี่ยเขาสั่งบอกว่าอ่าตรวจค้นแล้วพบการกระทำความผิดบอกว่าอ่าคุณขับตามผมไปที่สถานีตำรวจนะอย่างเงี้ยนะครับแล้ว อ่าเกิดอะไรการหลบหนีนะครับไปคนละเส้นทางอะไรลักษณะแบบนี้นะครับไม่นำพาหนะไปยังท้องที่ใดท้องที่หนึ่งที่เจ้าพนักงานนะครับบอกว่าจะจำเป็นจะต้องทำการตรวจนะครับก็จะเป็นความผิดตามมาตราอะไรสามสิบนะครับบทกำหนดโทษนะจะอยู่ในมาตราเจ็ดสิบสามนั่นเองนะครับก็มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีนะค่อนข้างหนักเลยนะครับแล้วก็ปรับไม่เกินกว่า ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีนี้นะครับถ้าผู้กระทำความผิดเนี่ยมามอบตัวนะครับหรือมาตามหมายเรียกนะครับ ก็จะลดโทษให้นะครับก็ อย่าเรียกว่าลดโทษให้นะครับมียี่ตอกว่า ปรับไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทนั่นเองนะครับเพราะเขาบอกอะไรปรับไม่เกิน ห้าหมื่น นะแต่ต้องมียี่ตอกคือปรับไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทถ้า ถูกจับกุมเนี่ยก็จะปรับไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทเลยนะถ้าถูกจับกุมนะครับ โอเคนะครับในส่วนนี้นะก็จะจบกันนะครับในส่วนกรณีที่เจ้าของพาหนะหรือผู้ควบคุมพาหนะเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดนะมีอยู่ด้วยกันสิบสองข้อนะครับ สำหรับต่อไปนะครับเราจะไปดูกรณีที่บุคคลทั่วไปเป็นผู้กระทำความผิดตามพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ